ว ใส่รองเท้าให้เรียบร้อยครับนำสำเนียงใส่รองเท้าให้เรียบร้อยครับ ไหนแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งอยู่ไหนเอา ผัดไทย แถวที่หนึ่งตรงที่แถวที่หนึ่งขยับมา แถวที่หนึ่งครับขยับมาตรงพี่ครับ นิมนต์เดี๋ยวนิดนึงครับ กำลังคุยมันเลย หลวงพี่ขัดจังหวะซะอย่างนั้น อ้าวแถวที่สองตรงพี่ครับแถวที่สอง แถวสอง มีแถวแถวอะไร แถวสอง ฮะ ไหนแถวสองมีใครบ้าง สองสี่อ่าแถวไหนครับลูก แถวสี่ แถวห้าขยับมาหน่อยนึงเดี๋ยวแถวหกเดินไม่ได้ อ่าแถวหกครับแถวหกถ้าม้วนเสร็จแล้วใส่รองเท้า พี่ให้เอาถุงมาใส่แล้วเดี๋ยวรอแป๊บเดียว ขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับวันนี้หลวงพ่อนำเรานะลูกเณร วันนี้หลวงพ่อ นำ ชั้นเดียวเหรอ อ่าโอเคอ่างั้นเดี๋ยว โยมขึ้นไปอยู่ด้านหลังก่อนดีไหมอ่าโยมไปไปนั่งอยู่ข้างหลังก่อนนะ นั่งหลังสุดนะโยมนะเดี๋ยวสามเณรจะตามขึ้นไป อ่าประชาสัมพันธ์ในก่อนนะเผื่อมีอ่าหลวงพี่หลวงพ่อท่านนำหน้าไปนะ นั่งนั่งในสุดก่อน วันนี้น้องเอ็นต้องโลก รักษาแหละครับแต่เขาใช้คำว่ารักโลกนะครับนะรักโลกรอเรือไม้หันอากาศกอไก่สอ ฤาษีกะลังนะครับคำว่ารักโลกก็หมายความว่าช่วยเก็บขยะทำไมต้องไปเก็บขยะชายทะเลลูกรู้ไหม ปกติแล้วเนี่ยลูกโลกของเราเนี่ยจะมีน้ำขึ้นและน้ำลงนะครับเวลาที่น้ำขึ้นมาเนี่ยขยะที่มาเกยอะครับมันจะไหลกลับไปลอยกลับไปในทะเลอีกนะครับแล้วมันก็จะไปติดตามท่อน้ำไปติดตามสถานที่ท่องเที่ยวปะการงปะการังที่ปลาน้อยๆอาศัยอยู่เนี่ยลูกก็จะทำให้พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สัตว์น้ำเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่สามารถอาศัยอยู่ได้นะครับฉะนั้นถ้าเราไปเก็บขยะก่อนที่จะ ลอยกลับไปที่ทะเลนะครับก็จะทำให้เกิดความน่าอยู่ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะครับระบบนิเวศก็จะสมบูรณ์นะครับเวลาที่สมบูรณ์แล้วเราไปเที่ยวนะก็เราจะ เลี่ยงแดดนะครับก็คือไม่ให้แดดเนี่ยส่องหน้าเรานะครับแล้วก็เดินไปเป็นแถวหน้ากระดานนะตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะครับ สำหรับส่วนนี้ มีใครที่ไม่รับทราบตามนี้ไหม ขั้นตอนที่ก่อนที่จะเดินไปนะครับ วางทางด้านขวาเดินออกมาหาหลวงพี่ครับใครที่ใส่เสร็จแล้วไปในถุงเสร็จแล้วมาตั้งแถวใหม่ตรงหลวงพี่เร็ว สายประคบครับ อย่าแทรกกลางแถวหนึ่งหนึ่ง แถวหนึ่งหนึ่งเดินขึ้นไป ขอนิมนต์พระพี่เลี้ยงครับ นิมนต์ครับ จะเดินไปดูก่อน ตรงไหนที่เสี่ยงนะครับเดี๋ยวพี่บอกสามเณร ต้องฟังนะครับ ฟังให้ชัดเจน เพราะว่าเป็น ของเรา ที่หลุดลงให้เหน็บขึ้นไปให้เรียบร้อยเอาไหนน้องสามเณรลองดู สายรัดเอวของตัวเรียบร้อยนะครับ รัดเข้าไปเอามันยาวไปไหมหนึ่งข้างหน้า ชินในการนั่ง
เข้าใจจับคู่จริงๆเลยอ่ะ
รถที่มีความสูงนะ วิธีการป้องกันการเมารถนะครับพยายามอย่าเกร็งหน้าท้องจะเป็นยังไงก็ตามอย่าเกร็งหน้าท้องนะครับ
เอ้าทำไมไม่หันหน้ามองเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอแจ้งทางพระพี่เลี้ยงด้วยนะครับให้ช่วยสอดส่องนิดนึงนะครับ ตั้งแถวตอนลึกตั้งแถวตอนลึกหนุนยาวไปหาคุณโยมนู่นหรอก อ่ามัดแน่นๆครับอ่า สวมแน่นๆอ่าตั้งแถวตอนลึกครับสามแถว นิมนต์ตั้งแถวตอนลึกสามแถวครับ
ของใครดูก้มดู ไม่ดูคุณครูตัวเองเอา ยาดมของใคร อ่าอ่าเตรียมตัว อ่าขอขอพัฒนากัน เอ๊ะอบจ อ่าท่าน รถอบจได้รับ ความอนุเคราะห์จากท่านนายกปิยะปิตุเตชะ ท่านได้บริการรถ รถบัสอย่างดีเลย พาสามเณรมาที่ หาดแม่รำพึง ทำกิจกรรมทำความสะอาดอ้าวท่านปลัด อ้าวสามเณรเตรียมตัว
เพื่อรับอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวช่วงที่รับอุปกรณ์แล้วให้สามเณรเข้าแถวเหมือนเดิมก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีนักข่าวมาถ่ายทำนะนักข่าวมาถ่ายทำทาง
ได้พาสามเณรมา
อบจจังหวัดระยององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะลูกนะก็มาส่งเราเดี๋ยวจะพบกับ
การบริหารส่วนจังหวัดระยองท่านนายกปิยะปิตุเตชะหรือเรารู้จักกันในนามว่านายกช้างได้บริการ
พี่ๆเขาอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบแปดนะลูกนะ ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่เขากลับไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปทำบุญกัน
จัดรถบัสพาสามเณรมาที่ชายทะเลหาดแม่รำพึง
พร้อมยังพร้อมยัง
มาทำความสะอาดและจะได้เดินทำเดินธรรมยาตราสู่สวนป่าปฏิบัติธรรม
พร้อมแล้วพร้อมลาแล้ว ข้ามมาทีละสามแถวเลยครับนิมนต์ครับ อันนี้มนต์ข้ามมาอ่าไว้นิดนึงไว้นิดนึงเดี๋ยวเผื่อรถมาแล้วนะ อ่ามาข้ามมาครับตัดแถวมานิดนึงอ่ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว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  ตอนนี้ขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตปัญญากรเจ้าสงฆ์ของทางวัดป่าประดู่พระอารามหลวงและสามเณรนะที่น่ารัก ก็จะมีถุง ดำหนึ่งใบแล้วคุณโยมก็ใส่ถุงมือกันคนละหนึ่งข้างนะคุณโยมก็จะได้จับช่วยยกช่วยถือกันนะวันนี้เราไปกันแบบแพ็คคู่ ให้กับคุณโยมได้ดูกันนะเดี๋ยวคุณโยมก็ตั้งแถว เอาจับคู่ครับนิมนต์จับคู่เลยครับ เอาจับคู่มาเอาจับคู่ อ่าจับคู่ครับ จับคู่ต่อแถวมาฝั่งนี้จับคู่ลูก เอาใส่คนละฝ้าครับ ถ้าองค์หนึ่งใส่ข้างขวาอีกองค์หนึ่งใส่ข้างซ้ายอ่าอันนี้ลูกลูกใส่ข้างซ้าย อ่า ใส่กันคนละข้างครับจับคู่นะแล้วก็ใส่กันคนละข้างนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวจับคู่ครับถุงขยะอ้าวยืนเป็นคู่ก่อนเร็ว อ่ายืนเป็นคู่ครับ อ่าตรงนี้ครับอ่าขยับมา อ่านิมนต์ครับนิมนต์ยืนเป็นคู่ครับ อ่ามาครับ อ่าคนคนละข้างนะแล้วเดี๋ยวรับถุง ขยะนะครับรับถุงดำนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งแถวกันข้างล่างนะครับเดี๋ยวช่วงช่วงนี้เดี๋ยวจัดเป็นแถวก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคุณโยมมาถ่ายทำรายการนะครับ จับคู่กันไว้ จากนี้เจริญพรคุณโยมไก่แจ้อยู่ทางไหนเอ่ย
ชูชู ชูสองมือหน่อย
ก็ได้นะใส่ซ้อนก็ได้เพราะว่าจะมี เศษเสี้ยนบ้างนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับท่านพระอาจารย์กรวิทย์
ไม่ใช่วะ อ่าใส่ถุงมือครบยังครับ ใครยังไม่ได้ถุงมือบ้าง อ่าใครยังไม่ได้ยกมือ อยากยกอะอยากยกอะอยากยกทั้งวันเลย เหมือนเดิมนะครับ เดินชายทะเล อย่าให้เปียกสบง นะครับ แล้วก็ พระอาจารย์ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเผื่อน้ำมันลึก นะซัดล้มไปแล้วเดี๋ยวไหลไปตามทะเลนะไม่ว่ายกันนะ นะไม่ช่วยนะ น้องเนยจะหยิบเศษแก้วแล้วกันเพื่อความปลอดภัยส่วนโยมหยิบได้ ไปเหยียบฝังดินเดี๋ยวมันทะลุรองเท้านะ นะก็คือเน้นย้ำนะครับอะไรที่เป็นของมีคมอย่าไปหยิบมันนะเดี๋ยวให้โยมเขาจัดการนะเราก็หยิบแค่เฉพาะถุงพลาสติก นะอะไรที่มีหนามอย่าไปหยิบนะอะไรที่มันจะทิ่มมือก็พยายามเลี่ยงๆนะ คอยดูน้องรองเท้าอย่าถอดนะ นะใส่เดิมเลยนะครับการเหยียบเศษต่างๆ ใครมีแผลแจ้งพี่เลี้ยงนะจำหน้าพี่เลี้ยงได้หมดเนาะ นะถ้าไม่ได้ทำแผล เร็วๆส่วนนี้นะครับ นะแล้วก็ ดูเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ในอาการที่สำรวมด้วยนะเพราะว่า มี คุณโยมนะมันแอบบันทึกภาพด้วย แต่หลวงพ่อ ท่านรู้จักไหม
ความสุขสวัสดีแด่น้องเณรทุกรูป สาธุครับ สาธุขอเจริญพรแด่บรรดาญาติโยมทุกท่าน วันนี้กิจกรรมของวันแรกที่มายังสวนป่าปฏิบัติธรรมบุรารัตน์วัดป่าประดู่ ก็มีกิจกรรมของทุกๆปีที่พาน้องเณรลูกเณรหลานเณร มาสู่ชายหาดทะเลหาดแม่รำพึง มาทำกิจกรรมในการทำความสะอาด ทำความสะอาดนั้นก็จะได้เอากิเลสออกจากตัวเราเอง นะเดี๋ยวหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้เดินธรรมยาตราสู่สวนป่าปฏิบัติธรรม สะพายบาตรไปสู่สวนป่าปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ได้พาน้องเณรลูกเณรหลานเณรมาทำกิจกรรมชายหาดแม่รำพึง ขณะนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับผู้สื่อข่าวทุกๆท่าน ที่ได้มาทำข่าว เพื่อให้สาธุชน ได้รับรู้รับทราบข่าวสารที่ การบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ สี่สิบเอ็ด ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหามงคลสมัยครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน ลำดับในวันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนากับทุกท่านในลำดับต่อไปก็จะได้พาสามเณร และพระพี่เลี้ยงและบรรดาญาติโยมมาร่วมทำจิตอาสาชายหาดทะเลแม่ หาดแม่รำพึงโดยพร้อมกันขอเจริญพร เดินแบบมีสตินะ อ้าว เราจะได้ทำความสะอาดเก็บขยะกันลงระวังระวัง
ตรงตรงนี้มี สูงนะลูกนะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับค่อยๆลงครับตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ต่อไปนะลูกนะใส่ได้เลยอ่าเดินค่อยๆเดินครับจับคู่ของเราไว้ อย่าให้คู่หลุดครับอ่าระวังตรงนี้ตรงนี้มี มีทางต่างระดับครับ มีทางต่างระดับตรงนี้นะครับระมัดเดี๋ยวขอถุงพลาสติกถุงดำมาเพิ่มด้วยนะครับ ขอถุงพลาสติกถุงดำมาเพิ่มด้วยครับ ค่อยๆลงครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปจัดแถวนะ เดี๋ยวเราไปจัดแถวนะครับ
วัยรุ่นวัยรุ่น
น้องน้องสำเนียงครับเดี๋ยวเราจะจัดแถว อ่าเดี๋ยว
เดินหน้าพร้อม
ลงมา อ่า ฝั่งนี้นะอ่าค่อยๆ มาตรงนี้ครับอ่ามามาหาหลวงพี่ สี่คน สี่คน ผมเริ่มตรงนี้ครับ เดี๋ยวลูกลูกเริ่มตรงนี้นะ ตรงนี้เราเราไล่ไปหาเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้แล้วไล่ไปหาเพื่อนนะครับ ไล่ไปหาเพื่อนนะครับ พอนะครับอย่าใส่เต็มนะครับเดี๋ยวยกไม่ได้นะ นะครับนิมนต์พระพี่เลี้ยงสามเณรนะครับ สองรูปบริเวณทางด้าน ไปหาที่ ไปไปไป หันหน้าเข้าหาแสงอาทิตย์ หันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์ครับ มองกล้องนะลูกนะ เจริญพรคุณโยมนะเจริญพรคุณโยมนะร่วมถ่ายภาพกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดคณะสงฆ์พร้อมทั้งสามเณรวัดป่าประดู มามาอยู่ข้างหน้ากัน อ่าสามเณรครับเดี๋ยวถือถือไว้ครับเดี๋ยวโยมจะได้รู้ อ้าว
เอาเอาได้เก็บจริงๆอ่ะ ได้เก็บจริงๆ
เอามองกล้องสันหวานหน่อยสามเณร เอ๊ะสามเณรเคนเด่นอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
การกลับเข้ามาวันที่สิบห้า หลังจากนั้นก็อยู่ที่สวนป่าปฏิบัติธรรมถึงวันที่สิบเก้าแล้วกลับมาที่สวนป่า มาติดตามของวันที่สิบเก้าเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
ขึ้นมาบนชายหาดครับ นิมนต์ครับนิมนต์ เหลืองตามหลวงพ่อไปแล้วร่มสีเหลืองๆครับ สามเณร อานิมนต์สามเณรนะครับเดี๋ยวเราฉันน้ำปานะกัน เฉลิมพระเกียรติด้วยในหลวงของเรา ปีนี้ได้มาทำคุณงามความดีแล้วเดี๋ยวเราไป ฉันน้ำปานะกันนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เดินขบวน ไปสู่สวนป่าปฏิบัติธรรมโบราณรัฐวัดป่าประดู่พระอารามหลวงก็เจริญพรผู้ปกครองด้วยนะโยมนะคุณโยมท่านใดเดินไหว เดี๋ยวเจริญพรคุณโยมนะเดินธรรมยาตราไปพร้อมกับน้องเณรน้อยทั้งสามสิบแปด เชือก เชือกนี้เป็นอุปสรรคร้ายสำหรับเต่าทะเลและปลานะลูกนะ เพราะว่าว่ายไปไหนไม่ได้ มีเคยมาเจอเต่านะเขามาติด แห ของชาวประมง ได้ ฉัน น้ำปานะภาคบ่าย ก็จะโดดห่มผ้าห่มดองให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะได้เดินทางกันไปยังสวนป่าปฏิบัติธรรมโบราณรัฐประมาณหนึ่งกิโล ตอนนี้หนึ่งกิโลเศษนะเราเราเลยจากจุดเดิมมาเล็กน้อย ขาได้ ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังไว้นะ สามเณรในตามกลุ่ม ไปให้กับเพื่อน เก็บไว้ที่ตัวเรา อันไหนที่เป็นชื่อของเราเก็บไว้ที่ตัวเรา เอาขยับขยับออกไปจากแก้วน้ำครับ เอาดูซิของใคร ถวายน้ำปานะสามเณร เดี๋ยวให้ฉันน้ำก่อนหรือเปล่าครับหรือว่า ให้ให้ถวายน้ำเลยหรือเปล่าครับหรือว่า มือค้างไว้ องค์ใดที่ยังไม่ได้จีวรยกมือค้างไว้ น้องทีนตัวสูงสุดครับน้องทีน กลุ่มกลางๆเนี่ย ฟากฟ้าสู่ หัตถ์ของน้องสามเณรหน่อยครับอ่านิมนต์น้ำปานะหน่อยครับ ใครฉันน้ำปานะเสร็จแล้วนะลูกก็ ห่มผ้าจีวรนะครับ ของสวนป่าปฏิบัติธรรมด้วยหรือคุณโยมท่านใดที่สะดวกนะไปทางด้าน ไอ อาร์ พี ซี นะก็เจริญพรคุณโยมที่รออยู่ใกล้ๆหนึ่งนาที และห่มผ้าอีกสามนาที ห่มผ้าดูซิกลุ่มไหนจะเสร็จก่อน กลุ่มไหนเรียบร้อยก่อนกลุ่มหกแน่เลยใช่ไหม โอ้น่าจะไม่ใช่กลุ่มหกยังต่อแถวอยู่เลยหนึ่งนาที อ่านิมนต์ห่มผ้าให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะให้พรคุณโยมกัน ช่วงนี้น้องสาวสาว สาวสาวมายืนตรงหลวงพี่ครับนิมนต์